ครับตอนนี้งานเข้าครับเบรกรั่วครับ น้อยสายจวดกำลัง ทำอยู่ครับทำเองครับ ช่างใหญ่ ประจำบริษัทนามสีนะเนี่ยขับเป็นซ่อมเป็นนะครับเนี่ย บางคนขับเป็นแต่ซ่อมไม่เป็นโอ้ย ตอนนี้จะไปซื้ออะไรมาให้นะครับ เบรกรั่ว เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนไหน
อืม
สบาย
ได้
สบาย
ครับเพราะว่า
เออ คันนี้คัน
เพิ่นบอกมาว่าให้ที่ดังๆกว่านี้
ที่ เต้
ครับ
คันนี้คันที่สองนะครับ ที่ซื้อรถบริษัทนามสีนี่ สั่งไงดินี่ ขับเป็นซ่อมเป็นนะครับเนี่ย บางคนขับเป็นซ่อมไม่เป็นโอ้บ่ได้เรื่องเลย อันนี้คันที่สองเบอร์สองนะครับโอ้ วันนั้นก็ปลุกไมทีเอ็กขึ้นมา ได้น้องชายนิดงามทรัพย์นะครับปลุกขึ้นมาให้ ทีแรกนึกว่าน็อกคาตีนไปเลยโอ้หม้อน้ำแห้ง น้ำมันหมดขับไปน็อก สายรถไถมาลากช่างโต้ง ลากมาให้อย่างดี พอลากเสร็จ เครื่องน็อกว่าจะได้ยก เครื่องหรือเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็เลย ทิ้งไว้จนผ่านบวชเสร็จนะ สามสี่เดือนโอ้นี่ครับ นี่คันที่สองของบริษัท นามสีนะครับนามสีรุ่งเรืองนะครับ ช่างน้อย มันนั้นก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ ใหม่เรียบร้อยโอ้ วันนี้เบรกรั่วครับกำลังเร่งงาน ช่วงนี้กำลังแรงเนี่ย แบตก็เปลี่ยนเรียบร้อยเดี๋ยวยางอีกโอ้ ยางก็โล่นคักแล้ว มีแต่แนวสิได้เสียเงินตัวนี่มีแต่งานเข้างานเข้า ครับ ช่างน้อยสายจวด โอ้สิไปซื้ออะไรจะเข้ากัน ตอนนี้อะไรมาเรียบร้อยแล้วครับ ร้านยังนี่สหยนต์นี่โอ้ตะกอนซื้อพันเอ็ดครับวันนี้ขึ้นพันหกพันเจ็ดแล้วอะไร ป่าน้อยวิวสิกครับนี่น้อยสายจวดโอ้ยเป็นยังไง ขับเองซ่อมเองนี่นักเลงพ่อมันวะเออนี่ของแท้ <laughs> ยังไงโอ้ เสี่ยวไปเบิ้งคุณน้ำบอ บริษัทงามทรัพย์นี่ มองที่เพชรโคกน้องหน้านี่เนาะ ตอนนี้กำลังจะเอาน้ำมันไปส่งครับวิ่งไปซื้ออะไรข้าวยังไม่ได้กินเลยโอ้ ต้องเฝ้ามาเฮ็ด YouTube อีกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่นสิบ่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ <laughs> น้อยน้อยสายจวดครับไปซื้ออะไรสหยนต์มา กับร้านอครับที่เคยไปซื้อ เป็นไงจง นี่เนี่ยเมื่อเมื่อหนึ่งเลยครับนี่ เมื่อหนึ่งถ้าทำงานนี่ทำดีเป็นแต่นาย
มือหนึ่งก็เน่าลูกหมู
เออถ้าได้ทำงานนี่โอ้ยสุดยอด
คันได้นอนนี่
ให้ได้นอน
แต่ว่าอย่า
สุดยอด
แปดมื้อ
แต่ว่าอย่าให้นอนได้อวันนี้ <laughs> ของแท้
คันได้นอนก็นอนดีคือกัน
ของแท้น้อยวิวสิ
แต่แกถามหาว่าตายแล้ว
อ่าน้อยสายจวดเนี่ยพ่อน่ะ
ไอ้เดี๋ยวเผาไป
ถอดล้อออกเลยเป็นยังไง ขั้นไม่ตีกับปุกขึ้นมาเรียบร้อยนี่ เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องโอ้ ถ่ายมุมใดกัน
แบบนี้
ตอนนี้สายจวดจะออกไปแล้ว ทำเบรกเสร็จแล้วครับ จะเติมน้ำมันคราวนี้โอ้ ได้บ่นอบัด ว่าบ่ไหลล่มเลยพะนะว่าสร้างไงเป้งกินเลยพะนะว่าว่าเยี่ยงเจ้า สายจวดน้อยสายจวด เอาเติมน้ำมันโอ้เบรกคือย่อยทดๆอยู่ นี่อย่างนั้น โอ้ โอ้โอ้มันอยู่บ่
เบิดแล้วดิผมเที่ยวให้แห้ง
โอ้น้ำมันยังก็ย่อยแท้
นะว่าท่าน ติดอยู่น่ะ
บ่อยู่บ่อยู่
โอ้ย ทางไง
ฮะ
ทางไง
ตอนนี้มาส่งน้ำมันครับน้อยสายจวด ทำเบรกเสร็จแล้วครับกำลังเดินทางมาซูเปอร์เอฟ ไปรดน้ำให้สายนิ่มนวล แอวหวานโอยูลางาน ไอ้ ลางานไปบวชหลานพะนะว่าไอ้ ว่าเป็นดำโจโก้แล้วเป็นในร่องเบรก น้อยสายจวดครับมาส่งน้ำมัน โอ้อาบน้ำมาใหม่ด้วยเสียแดงจึงครึ่ง ฮะ
เสียงนี้
เสียแดงตัวเก่าตัวใหม่เนาะ โอ้น้อยสายจวดครับ มาแล้ว หันหันสายแอลอ่อนล่างานไปบวชหลานพะนะว่าโอ้ยยามสิทำงานเนี่ยทำงานหาย สายหนึ่งคนมีดฟันมือ ทหารบ่อยฝึกฝน สองปีงานเข้าทำงานได้สามวัน สวยสวย โชคอยู่บนนะครับนี่โชค เสียนพร ใหญ่ๆรับเหมา ขอนแก่นนี่แหละ จะมีงานก็มาซื้อดิน บางทีก็ทำร่วมกันนะครับ เสียนพร โชคมงคล ไหนเนาะ นาที่อยู่แล้วนะเนาะ เบรก มาตรฐาน ซ่อมเองขับเองครับน้อยสายจวดครับ นักเลงพอมันบอกเขาว่าขับเองซ่อมเอง โอ้ย ปืนซ่อมบ่เป็นเด้ ปกตินี่เขาตะอูอย่างเดียว วาวเตีย เราเคยซ่อมเนาะ ก็แสดงว่างานเหมาบ่ โอ้ตักงานเหมาว่ะ นะ แม่น วันนี้จะทำบ่อตกปลานะครับเนี่ยพื้นที่ พื้นที่บ่อตกปลา จะทำเป็นโซนตก ปลาแบบ บรรยากาศนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเชิญชาว ยูทูบ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเชิญมาตกปลาได้นะครับ แรกๆเดี๋ยวมีโปรโมชั่นฟรีเลยโอ้โห เดี๋ยวให้ทำเสร็จก่อน โปรโมททัวร์ครับ น้องชายครับ บริษัทงามทรัพย์ครับเบอร์หนึ่งเลยเนี่ยเบอร์หนึ่ง ซ่อมเป็นหมดทุกอย่าง เป็นโคขับได้หมดอะไรทำได้หมด ไม่ ควบคุมการแสดงได้อยู่แต่ทำไม่ได้ครับ ไม่ได้เรียนช่างมา โอ้แสดงว่า งานเหมาบ่ เอาคันเอาก้อนใหญ่ปานนั้นไอ้เขาสิเจียดไหวบ่เนาะบัดนี้ โอ้ไหม โอ้ยมันแนวไหนเนาะ น้อยสายจวด สีเล็กไปแล้วครับสีเล็กไปแล้ว มันต้องขึ้นไปตักเทิงบ่ ให้ตักแก่เลย โอ้ เห็นนี่ขี้แตกเลย แสดงว่า ร่องร่องเบรกอยู่แล้วละมั้งเนาะ เปลี่ยนใหม่เนาะ หมดเงินจักบาท สิ สามพันกว่าส่วนน้ำมันเบรกอีกมันเงินเกือบสี่พันน่ะ นี่คดีจวดจ้าดอีกตัวบัดนี้ อ่า น้อยสายจวด ไปเจได้บัดนี้ ว่าน่ะแรงคือเก่าบ่ ทำเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำเบรกเสร็จเรียบร้อยกำลัง ขึ้นบ่อครับโอ้หน่อยสายจวด
ทางเมื่อเขาเข้าใจเมื่อแล้วเนาะเราพอมาเที่ยวข้ามข้ามเขา
ง่ายกว่าคนบ่ได้
เมาแก่พี่ไปหยัง โอ้
พี่ก็ต้องรอต้องพูดแล้วครับ ฝากพูดครับ
ช่างท่านเขาโพ่นลงเลยแล้วบัดนี้ เที่ยวโพ่นลงแล้วบัดนี้
ต้องลืมพูดแล้วทางลงลงมาทีแรก
ว่าเฮ็ดเบรกแล้วสายจวดจาดไปแล้ว